ผู้โชคดีคนต่อไปค่ะ1นึ0บาทวีมาไม่เป็นไรค่ะสำหรับจะได้แสนเอ๊ะไเป็นไรค่ะหรือว่าเด็กอาจจะแตกมาๆาแต่ตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยแตกแล้ว แจ็คพอตแตกหรือเปล่าไม่รู้แต่กำไรแตกแล้วฮะไม่เท่าไรค่ะที่มูลค่าไม่เท่าไรค่ะโอเคแสนค่ะเชิญเชิญนะเชิญนะเชิญนะโอเควีค่อนข้างจะดีดเล็กน้อยคนอะไรขึ้นมาทุกกำไรตัวเองคุณทาอาชีพอะไรฮะค้าขายค่ะเครื่องประดับหรือเปล่ายไก่แซบค่ะฮะอันนี้เป็นอดีตค่ะอ๋อนี้เป็นอดีตค่ะปัจจุบันขายอะไรนะคะยำไก่แซบค่ะอ๋อยำไก่แซบแล้วคนขายแซบไหมแซบ ชิมคนขายค่ะเอิอิ่มพอดีดีนะว่าก่อนถ่ายรายการทานอะไรมาบ้างแล้วโอเคเอาเก็บเอาไว้เยอะเดี๋ยวยังไงผมว่าเก็บหมักดองให้ได้ที่ก่อนนะฮะอาจจะอร่อยขึ้นอาจจะอร่อยขึ้นวีทำไมคุณอยากมาร่วมสนุกกับเราฮะก็อยากรวยค่ะแล้วก็อยากทราบว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าแจกจริงอ่าฮะแจกได้จริงๆคุณวีวันนี้รวยไหม เห็นเขาดีดแล้วก็ยุไม่หยุดเลยเราก็ยุไม่หยุดเลยโอเคอ้าวมีอะไรคนออกมาเลย